เราก็มองว่าอ่ะ เราก็คงจะต้องเป็นปลาไวแล้วก็มารวมตัวกันให้เป็นปลาใหญ่ที่แข็งแรงแล้วก็เอ่อ อย่างอย่างภาพนะครับทางขวาเห็นไหมครับตัวเล็กๆมารวมกันก็ให้มันใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็น concept ของการ รวมตัวกันแล้วก็สร้างความแข็งแรงในกลุ่มคลัสเตอร์นะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ เราอาจจะมี solution ที่จะ guideline ให้กับสมาชิกหรือผู้ประกอบการว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะปรับตัวก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปหวังให้มีคนมาช่วยเลยเราก็ต้องปรับตัวให้รู้จักเข้าใจเทคโนโลยีรู้จักว่าตอนนี้ใน ธุรกิจเราในวงการเราเนี่ย มีแพลตฟอร์มอะไรบ้างตัวตัว A นะครับอ่า พอยไปที่ตัว A นะครับอ่า อ่าใช่ครับ นั่นก็คือว่า เอ่อ มันมีแพลตฟอร์มเยอะแยะเลยเราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งลูกค้าเราย้ายไปใช้ แอปไป จ้างงานในแอปในแพลตฟอร์มเราก็ต้องตามเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอันที่หนึ่งเราต้องปรับตัวแบบนั้นนะครับอันที่สอง สุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นมืออาชีพนะครับถึงจะอยู่รอดนะครับ ถ้าเรา ส่งของได้แต่ เราไม่มีคุณภาพของเสียหายหรือส่งช้าอย่างเงี้ยเราก็ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นความเป็นมืออาชีพเนี่ยตอนนี้เรามีมาตรฐานทางอุตสาหกรรมนะครับ อย่างเช่น Q-Mark อันนี้ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ อันนี้ซึ่งเป็น International Standard ก็ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกอยู่แล้วสองสองเรื่องนี้บางทีเราจะต้อง comply หรือหรือเราก็ต้องได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าในอนาคตคนที่อยู่รอดคือคนที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ ลำดับถัดมา เราก็ มี solution ทางเลือกให้กับผู้ประกอบการในตัวข้อที่สี่เอ่อ C นะครับ C ก็คืออาจจะต้องรวมกันนะครับเป็น cluster Share Common Infrastructure เช่นใช้ fleet รถร่วมกันใช้โกดังร่วมกันใช้ Marketing ร่วมกันใช้แพลตฟอร์มใช้ ไอ ที ร่วมกันอย่างเงี้ยทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันมันมันต่ำกว่าครับแทนที่แต่ละคนจะไปไปลงทุนเองนะครับ พอการรวมกลุ่มเนี่ยด้านหนึ่งมันช่วยทำให้ต้นทุนเราต่ำแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีความสามารถในการรับงานได้ใหญ่ขึ้น ได้มากขึ้นนะครับจากเดิมที่เรามีรถไม่มากเราก็รับงานในสเกลเล็กๆแต่พอเรารวมกลุ่มเนี่ยเราอาจจะรับงานได้ทั่วประเทศ ได้หลากหลาย ประเภทของรถมากขึ้นอย่างนี้ครับมันก็เพิ่มโอกาสในในการรับงานในการขยายตลาดเราครับเพราะฉะนั้นการรวมตัวกันเป็นแบบเครือข่ายเป็นแบบ Network Cluster เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ สุดท้ายนะครับก็อยากจะ ให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยเขามีหลังพิงนะครับว่าจะต้องสังกัดสมาคมวิชาชีพต่างๆนะอย่างเช่นสมาคมขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ไทยของผมนี่ก็เราก็จะเป็นตัวแทนนะครับที่จะ ไปช่วยสมาชิกเราโดยโดยสมาคมเนี่ยเราก็อาจจะทำอยู่สามพันธกิจหลักๆนะครับอันแรกก็อาจจะดูแลเรื่องความเดือดร้อนของผู้ประกอบการนะครับอย่างเช่นถ้าราคาน้ำมันแพงเราก็จะไป เรียกร้อง ไปชี้แจงว่าช่วยดูแลราคาน้ำมันหน่อยนะครับหรือเรื่องของพวก การห้ามวิ่งในเขตพื้นที่ชั้นในนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นความเดือดร้อนของธุรกิจเนี่ยทางสมาคมก็จะเป็นตัวแทนออกไปแก้ไขปัญหาให้พันธกิจข้อที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อเรื่องการยกระดับสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ภารกิจนี้ก็อย่างเช่นเราก็พยายามที่จะสนับสนุนให้สมาชิกเราได้มาตรฐานตัว คิว ไอ เอส โอ ต่างๆนะครับหรือแม้แต่ทั้ง พัฒนาเรื่องที่เป็น Marketing Arms หรือ สร้างแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะมาสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับ อย่างอย่างตัวแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มเนี่ยที่สมาคมเราจะไปขับเคลื่อนสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าตอนนี้กลไก business model เนี่ยมันเป็นเหมือนที่วัยรุ่นเขาเรียกว่า มีอย่างนี้ ก็เลยอาจจะมีส่วนที่เราต้องไปช่วยผลักดันเนี่ยอย่างวันนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายผมอาจจะเล่าให้ฟังก็ได้อย่างวันนี้ผมก็เพิ่งไปประชุมที่กระทรวงพาณิชย์มาเรื่องพัฒนาแพลตฟอร์มนี่เหมือนกันครับ ในในลำดับถัดมาสมาคมเราก็จะมีประโยชน์นะครับอย่างเช่น เราพบแล้วว่าในอนาคตเนี่ย รูปแบบของการแข่งขันบางตลาดเนี่ย มักจะตกอยู่ในมือของ ผู้เล่นรายใหญ่ที่มาจากต่างชาติเนี่ยนะครับไม่ว่าในตลาด Modern Trade หรือว่าในตลาดที่เป็นพวก e-commerce อย่างเงี้ย หน้าที่ของสมาคมบางครั้งเราต้องเปิดตลาด ใหม่ที่เป็นลูกค้าองค์กรอย่างเงี้ยนะ พวกหน่วยงานภาครัฐนะครับ เช่นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีร้านธงฟ้าประชารัฐ ประมาณเกือบแสนร้านค้าอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นตลาด ที่น่าสนใจหรือแม้กระทั่ง ที่เป็นสมาคมวิชาชีพอย่างอื่นเหมือนกันนะครับอย่างเช่น สมาคมพวกสิ่งพิมพ์ต่างๆ
เขาจะไม่
สมาคม ค้าส่งค้าปลีกอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่สมาคมที่จะต้องเป็น marketing arm หรือว่าเป็นสร้างตลาดให้สมาชิกของเรา
มันจะเสียงไหมเนี่ย แล้ว
เราเราลองขยับมาอีกระดับหนึ่งระดับภาครัฐนะครับ แล้วก็มองว่าถ้าจะให้ผู้ประกอบการปรับตัวแล้วอยู่รอดได้เนี่ยบางครั้งภาครัฐบาลก็ต้องเข้ามามีบทบาทนะครับอาจจะมีสามบทบาทนะครับบทบาทแรกในในตัว A เนี่ยบทบาทที่หนึ่งก็คือก็เป็นกรรมการนะครับก็คอยควบคุมกำกับการแข่งขันให้เกิดการเป็นให้เกิดความเป็นธรรมนะครับบางครั้ง การแข่งขันเรื่องราคา ตัดราคาจนจนมากเกินไปเนี่ย ผู้บริโภคได้ประโยชน์แต่ว่าผู้แข่งขันรายอื่น ยิ่งยิ่ง คนที่เป็นรายเล็กแล้วสายป่านไม่ยาวแข่งไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งในรูปแบบที่เป็นปลาฉลามนั้นเขาสามารถที่ให้ราคาแบบเป็นส่วนพ่วงก็คือแถมฟรีได้เลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาดูว่าเออยังไงก็คงต้องมีราคาที่เหมาะสมแล้วว่าให้มันแข่งขันกันได้เนี่ยนะครับ และในบทบาทที่สองก็ ภาครัฐนะครับบางครั้งอาจจะต้องมา สร้างแต้มต่อนะครับเพิ่มขีดความสามารถยกระดับ ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยแข่งขันได้อย่างวันนี้ก็เหมือนเหมือนที่ผมไปประชุมที่กระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจเขาก็ มาพูดคุยในเรื่องสนับสนุนในการที่จะ หาแพลตฟอร์มหรือพัฒนาแพลตฟอร์มให้ ผู้ประกอบการคนไทยได้มีแพลตฟอร์มมาใช้อย่างนี้นะครับ สำหรับบทบาทสุดท้ายก็ ในเมื่อว่า เรา แข่งขันกับต่างชาติรายใหญ่หรือว่าแข่งขันกันเองกับรายใหญ่เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่แข็งแรง ต้องต้องออกจากธุรกิจไปบางครั้งถ้าภาครัฐ จะมีส่วนที่ไปเยียวยาหรือไปช่วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในมิติการปรับตัวเนี่ยโอ้มันก็มีทั้ง ในระดับผู้ประกอบการเองในส่วนของ สมาคมเองและแม้กระทั่งรัฐบาล ก็มีส่วนที่จะช่วยทำให้การปรับตัวของ ผู้ประกอบการขนส่งเรายังอยู่รอดแล้วก็ <laughs> ยังมีงานในเมืองไทยได้ ลองขยับไปที่สไลด์ถัดไปครับ โอเค ภาพนี้มันมันจะ ดูแตกต่างกันเยอะนะครับ ทุกท่านคงจะเคยได้ยินเรื่องของตัว Startup เนาะหรือเรื่องของ Venture Capital เรื่องของเอ่อที่เป็นยูนิคอร์นหรืออะไรต่างๆเนี่ย ในกลุ่มนี้ปัจจัยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาเติบโตได้เนี่ย มักจะมาจากเรื่องของของเขาเรียกว่า fundraising การระดมทุนนะครับ โมเดลธุรกิจ ที่มาแรงแล้ว ค่อนข้างที่จะ ชนะหรือว่าได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ย ก็จะ เเกิดจาก Key Success Factor สองตัว ตัวที่หนึ่งคือต้องมีระบบนะครับ อย่างอย่างที่เราเห็นก็จะโชว์กันด้วยแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แต่อันนั้นเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ง่ายใช้เงินไม่มาก สิบ ล้าน ร้อยล้านเราก็สร้างแพลตฟอร์มได้ แต่ส่วนที่จะทำให้ชนะแล้วก็เติบโต ก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับ ที่จะต้องเอามาทำการตลาดอย่าง อย่างที่ศัพท์ในวงการที่เขาเรียกว่า burn dollar ครับ ก็คือมาเผาเงินเล่นนะครับ ต้นทุนราคาร้อยหนึ่งเราเสนอไปเลย สิบห้า บาท หรือแถมฟรีไปเลยอย่างเงี้ยครับ หรือหรืออย่างที่เราคุ้นชินใน Lazada Shopee ถ้าเราซื้อที่ห้างร้อยบาท ซื้อใน Lazada เหลือ หกสิบ เหลือ เจ็ดสิบ เนี่ยครับ ทุก การกระตุ้นให้ลูกค้ามาใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ย มันใช้เงินมหาศาล นะครับ คราวนี้แล้วเราเห็นแล้วว่าแก่นของความสำเร็จต้องใช้เงิน ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการคนไทย เราจะทำยังไงดีนะครับ ทางฝั่งขวา อันนี้เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ กฐินสามัคคี <laughs> ทุกคนก็ เอาตั้งกองกฐินสมาคมหรือ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพตั้งกองกฐินนะครับ แต่ในทางธุรกิจเนี่ยคือฝั่งซ้ายครับ ก็คือ crowdfunding นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ social enterprise แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเอาเงินมาลงทุนได้เนี่ยถ้าถ้าในมุมมองของสมาคมเนี่ย เราอาจจะเป็น social enterprise แล้วก็ให้ member เราหรือคนที่อยู่ในธุรกิจใครที่สนใจก็ใส่เงินเข้ามาเป็น crowdfunding ถ้าเรามีเงินก้อนนี้ อันเนี้ยมันจะครบละ ด้านหนึ่งเราก็ พัฒนาแพลตฟอร์มให้มันแข่งขันได้ให้มันตอบโจทย์ลูกค้า กับอีกส่วนหนึ่งเราก็มีเงินที่จะมาทำการตลาดทำให้แพลตฟอร์มเราเป็นที่นิยมแล้วคนเข้ามาใช้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทางผมได้ได้คุยกันในในกลุ่มสมาชิกสมาคมในกลุ่มกรรมการสมาคมว่าภายใต้ ธุรกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมผู้บริโภคหันมา ใช้ ออนไลน์ อีคอมเมิร์ซก็เติบโตขึ้น ถ้าเราจะแข่งขันได้ เราก็ต้องสามารถที่จะ มีรูปแบบการให้บริการที่เป็นมืออาชีพ มีแพลตฟอร์ม แล้วก็มีค่าการตลาดที่สามารถที่จะไปให้ในราคาที่พิเศษได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางกว้างๆที่สมาคมเราเรามองกัน แต่ในแต่ละ บริษัทในแต่ละเอกชนก็อาจจะมีรูปแบบที่ต่างกันก็ได้นะครับ บางบริษัทที่เขา มี ชื่อเสียงเป็นที่นิยมเนี่ยเขาก็อาจจะมี นักลงทุน ทั้งคนไทยเองทั้งต่างชาติเองเนี่ยมาร่วม ลงทุนเอาเงินมาให้ก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นมีเงินแล้วเขาก็ไปสร้างแพลตฟอร์มเขาก็ไปทำการตลาดได้เนี่ยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็น กลุ่มที่แข็งแรงแล้วก็อยู่รอดได้แต่ในมิติของอุตสาหกรรมเนี่ย สุดท้ายเนาะเราก็พบว่า แพลตฟอร์มที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเหลือไม่มากหรอกเพราะนั้นคนที่จะรอดก็มีไม่กี่คน ตอนนี้ในส่วนของ ภาพใหญ่ว่าแล้วถ้าเราจะ ให้ส่วนใหญ่รอดเนี่ยมันจะต้องทำยังไงก็ก็คงอย่างนี้ครับกฐินสามัคคีนะครับ Raise Fund แบบ Crowdfunding นะครับแล้วก็อาจจะต้องด้านหนึ่งมีองค์กรสมาคมทำ Marketing Arms หางานจากภาครัฐจาก องค์กรวิชาชีพอื่นเสริมเข้ามานะครับรวมถึงอาจจะต้องรับการสนับสนุนจากภาครัฐในการมาส่งเสริมยกระดับความเป็นมืออาชีพของเราหรืออาจจะมาช่วยเราพัฒนาแพลตฟอร์ม หรือแม้กระทั่ง ช่วยแนะนำใน ตัว พวกที่อยู่ภายใต้การดูแลของภาครัฐอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มโรงงานซัพพลายเออร์เขาก็จะมีธงฟ้าประชารัฐมีกลุ่มแฟรนไชส์กลุ่ม ที่เป็นร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแนะนำให้มาใช้บริการกับสมาคมขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ไทยได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆเนาะว่าภายใต้บริบทของเทคโนโลยี disruption หรือว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ย แล้วเราจะปรับตัวยังไงยิ่งมาอยู่ภายใต้โควิดเนี่ยจากเดิมที่ e-commerce โตปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเรายิ่งจะต้องปรับตัวให้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ฉายภาพกว้างๆให้ให้ทางผู้ที่อยู่ใน Round Table ได้ทราบ ก็ไม่ทราบท่านใดอยากจะแชร์หรืออยากจะถามก็ก็เชิญเลยนะครับ